สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้มาพบกับสาวอิดมาลาคือเก่าเนาะพี่น้อง สาวอิดเมื่อนอนบ้านเนาะย่างเมื่อ บ่ได้ขึ้นรถพี่น้อง กะสิพา ย่างนำทางรถนี่แหละเนาะกะเลาะชมธรรมชาติหลังฝนตกเลย น้ำ น้ำหัว ทางกะยากยากพี่น้องขนาดย่างก็ยังยากเนาะฝนตก ฝนตกแฮงแฮงเนาะเมื่อกี้นี้ ทั้งฟ้าทั้งฝนมาพร้อมกันเลย ดินน้ำเมื่อตามทางพี่น้อง ย่างเมือคนเดียวเนาะ ฝนตกก็บ่ได้นอนนาเนาะ คันนอนนากะหาการกบการเขียดเลย แต่ว่าอันนี้บ่ได้นอนเนาะ เมื่อนอนบ้านพี่น้อง ทางกะคักแท้ๆมีแต่ขี้ตมเนาะยามฝนกะรถเที่ยวบ่ได้ มันล่มเนาะพี่น้อง ย่างเมื่อตามน้ำเลย ลิ้นน้ำเมื่อนำทาง ได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้อง ฝนตกแฮงพี่น้อง แต่หากตอนนี้ก็เอื้อนแล้วเนาะ บรรยากาศหลังฝนตก ท้องฟ้างามอีหลีพี่น้อง หญ้าเขียวอ่อนเนาะ ฝนตกค่ำแบบนี้พอดีงัวควายหากินหญ้าสบาย คันนอนนากะม่วนพี่น้อง ฝนตกแบบนี้อากาศเย็นเนาะนอนนา นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด กลางคืนกะไปหาการกบการเขียด แสงแดดส่องลงเนาะ น้ำเต็มไหนาเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่บ่มีน้ำพอเม็ดเนาะ แต่บัดนี้ฝนตก ฝนตกประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง น้ำเต็มไหนาเลย ป่าก็เขียวงามเป็นธรรมชาติ ย่างเมือกับหมา ทางก็ไกลไกลเนาะ ย่างก็เพื่อสิฮอดบ้านเป็นชั่วโมงพี่น้อง แต่ถ้าขึ้นรถก็ประมาณสิบปลายนาทีเนาะ สิบสี่สิบห้านาทีก็ฮอดนา แต่ถ้าย่างนี่หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย ไปดะย่างดะ พุ่นแหละพี่น้อง ย่างจนสุดไร่อ้อยนี่เลยเนาะ แต่ว่าอ้อยก็บ่ได้ปลูกแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาใส่เลย ฝนตกแรงแบบนี้ก็ มื้ออื่นก็คือสิได้ไปหว่านกล้าแหล้วเนาะ แต่ว่านาของสาวอิดก็ยังบ่ทันได้ไถหุดซ้ำ มื้อใดหว่านก็สิได้ไปไถนาช่วยพ่อเนาะ ไถนาหว่านกล้า ยังอีกไกลพี่น้อง ย่างไปให้สุดไร่อ้อยนี่แหละเนาะ หนทางก็เพ ฝนตกน้ำเซาะเนาะ เพเบิดเลย ตะพังก็โยด มื้อแลงก็ตกอีกแล้วนี่ จะแม่นน้ำเซาะ ออกไปเบิดเลย น้ำเต็มไร่นาเลยพี่น้อง เห็นแล้วก็แบบ คิดอยากดำนาเนาะ ชาวไร่ชาวนา คันมีกล้าเนาะก็ไถหว่าน สิเอิ้นไถหว่าน <laughs> คันมีกล้าก็ไถแล้วก็ดำเลยพี่น้อง คักอีหลี นาก็มีแต่ไร่ใหญ่ๆ น้ำเต็มไร่เต็มคันพี่น้อง เสียแต่บ่มีกล้าเนาะ เพราะว่าฝนก็หากะตกลงมาแรงๆนี่ มื้ออื่นก็คือสิหลายคนอยู่เนาะไปหว่านกล้านี่ สาวอิดก็สิได้ไปหว่านคือกันแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างมาไกลแล้วเนาะพี่น้อง โอ้สุดไหล่อ้อยเลยเนาะ มาฮอดไร่นากะ มาเบิ่งมาฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะ หลังฝนตกคักอยู่ ในไร่นาบักใหญ่น้ำเต็มไร่นาพี่น้อง ฝนตก เสียดายเนาะมื้อนี้สาวอิดบ่ได้นอนนาบ่ได้ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง แนมไปเห็นฮอดโตเขียดพี่น้อง แนมลงไปใส่ไหนาก็เห็นฮอดเขียดลอยอยู่ในน้ำเนาะฮ้องอยู่เขียดตาแอก อื้อตีงอยู่พู้นลอย เสียดายเนาะบ่ได้นอนนาบ่ได้การเขียดเลย ฝนตกก็แรงฟ้าก็ร้อง บางทีอึ่งอาจสิออกมื้อแลงพี่น้อง ฝนตกหญ้าผัดแดดออกเนาะ นาสาวอิดก็อยู่ทางนั้นพี่น้อง ไกลๆพู้นแหละ ย่างมานี่ก็ไกลเติบเลย ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็สิได้ย่างต่ออีกพี่น้อง เข้าป่าบัดนี้ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดป่าแล้วเนาะพี่น้อง ย่างขึ้นทางเลย ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆเนาะ กกกุง เย็นอากาศดีมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง นอนม่วนแหละมื้อแลง เมื่อคืนนี่ร้อนร้อนเนาะ บ่มีรถกายเนาะ บ่ได้เมือนำ เมือย่างแล้ว ย่างคนเดียว รถคนมาซื้อแบ้เนาะ
บ่มีครัวความเลยบ่แถวนี้
น้ำมากนะ
น้ำหลายเลย
บ่มี
ตายห่า
คันมีก็ครัวความอยู่ทางนี้แต่ว่า เจอคนซื้อแบ้เนาะพี่น้องเพิ่นมาถามทาง เพิ่นบอกว่าเพิ่นขึ้นรถเมื่อก่อนเนาะก็ฮอดห้วยบอกว่าฝนตกแรงน้ำมากว่ะ รถความบ่ได้มาถามหาครัวไต่เมือเนาะ เพิ่นก็สิเมือเซโนพู้นแหละ แต่ก็มีแต่ครัวให้ไต่ให้คนย่างได้เนาะ บ่ได้มีครัวให้รถไต่ มานำทางก็ได้เห็ดพี่น้อง เต็มกระทงเลย เก็บเห็ดเนาะ เมื่อตามทาง น้ำมากกะสาวอิดกะสิไปไต่ขัวพี่น้อง บ่กล้าลุยเนาะคนเดียว ปีกายนี่ก็เคยตายดิน้ำมาแล้วเทื่อหนึ่ง น้ำหลายเอ้ยพี่น้อง บ่ว่านาผู้ใดเนาะ เต็มไร่เต็มคัน น้ำหลายหลาย กบเขียดก็ม่วนแหละฝนตก กบเขียดงัวควายเนาะ บ่อึดหญ้ากินบ่อึดน้ำกินเลยบัดนี้ อ้อ เขียดเต้นพี่น้อง โดดลงน้ำบ่มีหนทางเนาะ ย่างลัดเมือน้ำป่าน้ำดง แคมคันเขา ย่างไปหาขัว ขัวข้ามใต้น้ำเนาะ หาขัวข้ามน้ำ แม่บ้านใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ รอดน้ำมาจับแม่ อันนั้นก็นาคนในบ้านนั่นแหละพี่น้อง ฝนตกแฮงคันเพิ่นจนขาดเนาะ แม่ใหญ่กับหลาน ลงมาหาปานคันคันขาด ฝนแฮงฝนดีก็ได้เฮ็ดนาแต่หัวปีพี่น้อง ใส่ท่อบักใหญ่ นาเพิ่นก็มีแต่ไร่ใหญ่ๆเนาะ ใส่ท่อ อ้า สิขาดอีกแล้วตัวนี้ก็หลานน้อยก็ดุแท้ๆเนาะ โอ้ย มีแต่หมดครบ เส ดาดาดามาพี่ดา มันสิแล่นใช่มาคอย เอ๊ะ เอ๊ะ สิมาไต่คู่อะ น้ำมาก แกบ่ได้เมื่อนอนบ้านนะป้า ป้าป้าเมื่อไป อยู่วางได้ครัวหาวางเก่าหั่นแหละ
จะเอาป่า แล้วลงมามาจะเอาป่า
ปลาหยังปลาธรรมชาตินี่หรือปลาปล่อย
เรื่องช่องกันในกระตา ปลาบืนฝนตก
เออฝนตกแล้วปลาบืน
คนเดียวเรา จะอยากอาบน้ำจะเอาป่าละ
ปลาได้อีหลี
โอ๊ยทำไมช่องคนนี้เอามาไว้เรา
แล้วลงมาตอนฝนตกนะ
เออ กูยานกูชิลง
ฝนตกปลาบืนได้ปลาข่อ
ฝนตกเขาก็ลงมาแล้ว
พันเอาเนาะ
เจ้าของก็เต็ม
สี่ตัว ในของในปลายังค่ะ
เข่งพอดู มันนี่ทำไมเรา
ปลา ได้ปลาอะไร
มันขาดไปเบิดละ อันประธานใช้บด
ปลาเค็งปิ้งปลาเค็งกับปลาข่อเนาะ
มากับผักอีก
มาผู้เดียว
ยกเมื่อยังไม่ได้ขึ้นเขียง ทำขึ้น
ไปนนจะแม่นดุแถวบ้านคันนา
ทำข้าวขยายมันเราไปเอาปลาอยู่ที่ น้ำมันล่นลงห่วยเบิดปลาขึ้น
ซำเขาไปก้านแมลงซำสิได้กินเลย ป้าสิป้านจนแล้วผู้บ่อันนี้จักสิมือ
บอ อัดเข้าน้ำบ่ล่น
ขาดเนาะป้าคันนาเจ้ากะ
ว้าวโลน เนี่ยมันล่นลงไปขาดชุด
เออ
มันลงกันมากมันขาดขาดชุดปั๊บถูกแต่ปุ๊บ เขามันจะมีคนหน้าบ่ทันได้อัดจะคือ ก็เราอัดปกติปีนี้บ่ทันได้ป้านอันบ่อนมัน
ดินทรายเนาะ
บ่อนควายเที่ยวหั่นเด้
มันก็ขาดหั้นแหละจะแม่นได้ป่า
บ่อนควายเที่ยว
ขึ้นแล้วบ่บัดนี้
เออขึ้นเที่ยงแล้วบ่ นี่ควรลงไปนี่ไปใช้เกียร์สวน
ลงวางสวนนี่
เออเกียร์สวน
ไปข่อยสิเมื่อก่อนก่อน
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อก่อนแล้ว
สิแม่น
เสีย
ได้แนวกินเลยเด้เนาะ
เสื้อผ้ามันจะนอน
ให้นานี่ดำจักมื้ออันนี้ค่ะ
ดำเช้าดำแรงเจ็ดแปดมื้อนะ
ทิศหนึ่งเนาะ
เออ เบิดพันหมัด
นาให้บากใหญ่ๆพี่น้องดำอาทิตย์หนึ่งเนาะจังแล้วเบิดครอบครัวเพิ่นจ้างนำ ป้าบอกว่าเบิดประมาณพันกว่ามัดเนาะมัดกาจังแล้วนาให้นี่ เครียด ฝนตกปลาขึ้นได้ปลามากหลายๆหนึ่ง อย่างต่อเนาะบัดนี้ เมื่อคนเดียว ตอนนี้ก็ย่างลงมาฮอดห้วยแล้วเนาะพี่น้อง น้ำหลายหลายน้ำมาก อุ้ยดะเจ้าสิความได้ใด ย่านเด้ ขาสั่นพี่น้อง น้ำจนสิเพียงพื้นขัว โอ้ยย่านพลาด น้ำเต็มห้วยเลยเนาะ ขัวก็เอ็นเลย ใครเนี่ยแต่บ่ท่วมตัวนี้เนาะคันท่วมตัวนี้ บ่หานไต่เลย อ้ายมิดแล้วมี <laughs> ย่าน มานะแม่ด้า ด้าด้าด้ามาไว้ใต้ครัวมา ไปได้เมื่อป้าได้ น้ำมากเนาะพี่น้อง ปีนี้เถือทำอิฐเลยเนี่ยที่น้ำมาก เต็มห้วย ฝนตก น้ำจนสิบานผังสิท่วมครัวเลยพี่น้อง เพื่อค่ำตอนนี้น้ำมาเนาะ ฝนหักกะเอื้อนน้ำมากะ อันน่ะหลายเติบเลยสิเต็มสิท่วมครัวแล้วคันว่าค่ำอีกจักหน่อยนี่พอดีท่วมเลยเนาะอย่างน้อยหนึ่งหาสิบ่เพียงพื้นท้อง ด่าเอ้ย ไปไปเมื่อ อ้อน้ำ โพดโพเนาะ สะอีกะความมาจากครัวไต่ครัวความมาจากผังนั่นแหละแหละเนาะพี่น้อง กะฮอดนาตีนบ้าน กะฮอดฮอดบ้านนั่นแหละพี่น้อง กะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอิดมาลาเนี่ยเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี